คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากคุณพ่อแก่นนะคะมคทายกวัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะ คุณพ่อนะคะเพิ่นกะมีเลขคำนวณนะคะ เลขคำนวณของคุณพ่อเองเนาะค่ะแรงวันนี้ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีนะคะกลับมาไปเบิ่งไว้ฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าคุณพ่อมคทายกเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่มาเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ คุณพ่อก็จะมาตามตัวเลขคำนวณเนาะค่ะ ของพ่อนะคะ
อืมอืมเอา
มี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านบอกให้มาตามค่ะ
อืมอ่าบ่เป็นหยังมาตาม เอาเลขคำนวณเออก็จะเอาจัดเลขคำนวณให้เนาะเอา
ครับ
ค่ะ
เอาเอา
อันนี้พอมากระทายกก็ได้ได้มาแล้วเนาะครับเลขคำนวณได้ทำไปแล้วมันบ่ครับเฮ็ดไปแล้วครับ
มา ครับ คำนวณมาแล้วแล้วก็มาฝันกับฝันเลขฝันกับมี
โอ้
ค่ะ
อ่า
ครับ
เลขฝันนั่นกะสีเบ้าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
จ้า
เออแล้วก็จังสีตีออกมาเป็นตัวเลขให้มันสิเข้ากันกับเลขคำนวณบ่
ค่ะ
เออจึงเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เอาอันนี้คือเอาเลขคำนวณก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออเลขคำนวณ เลขคำนวณงวดประจำวันที่สิบหกสิบหกกันยายนสองห้าหกเอาหกสี่สองห้าหกสี่เลขคำนวณงวดนี้นะหลักสิบสิบหน่วยหลักสิบได้ห้า
หลักสิบได้ห้าที่ครับ
หลักหน่วยได้เก้า
หลักหน่วยได้เก้า
หลักสิบได้ห้าหลักหน่วยได้เก้า
เอาคันเป็นจังซี่มันออกใส่กันได้พอบ่พอกันนะ
ได้ ได้ได้มีโอกาสออกได้เลยล่ะคู่นี้เนาะคู่นี้แล้วจะออกเป็นเลขล่างพร้อมเด้อนี่เด้อ
คันคันแม่นเป็นไปได้แม่นล่างบ่ค่ะ
คันเป็นไปได้เป็นล่างอ่าเป็นล่างแล้วคู่แรกคันจับสักกันก็คือหาเก้าเพราะว่าเพิ่นเป็นตัวเด่นแล้วตัวนี้เป็นตัวเด่น
จ้า
โอ้หาเด่นอยู่แล้วมันบ่ครับ
แล้วเนาะ เออหาเด่นเก้าเด่น
อืม
อืม
ห้าเด่นเก้าเด่น
อืมห้าเด่น
อืมสองตัวนี้เป็นตัวเด่น
เป็นตัวเด่น
เป็นพระเอกเลยเนาะนี่เนาะ
เป็นพระเอกแล้วจะจับคู่กันน้องเพิ่นคันเพิ่นบ่มาหาเก้าเพิ่นสิมาตัวใด
จ้า
ขันเพิ่นบ่มาน้ำกัน ขันเพิ่นบ่มาหาเก้าแต่ที่แน่ๆเนี่ยหาเก้านี่บนล่างซื้อไปรอด อ่าขันแม่นเพิ่นมาน้ำกันต้องแม่นตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นแล้วนอกจากนั้นหลังจากหาเก้าไปก็ต้องเป็นหาแปด
อืม
ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสี่ เด้อตัวนี้เด้อเป็นห้าสี่ ห้าสอง ห้าศูนย์
สิมาจังสี่มันบ่ครับ
มันจะมาจังซี่
โอ้ตามสูตรเพิ่นสิมาจังสี่
ตามสูตรมันจะมาจังซี่เด้อตัวนี้เป็นสี่เด้อ แล้ว หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเก้า หลักหน่วยเป็นเก้าถ้าหากว่ามาน้ำกันก็คือหาเก้าเก้าหาเก้านี่แหละเออถ้าเป็นตัวนั้นซื้อล่างก็เป็นหาเก้า
บ่ให้ปล่อยคู่นี้
เออบ่ให้ปล่อยคู่นี่คือเป็นตัวเด่นนี่เป็นพระเอก
ค่ะ
นางเอก แล้วตัวรองลงมาก็คือแปดเก้า
อืม
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าคันว่าเพิ่นออกไปแล้ว ซื้อเป็นบนก็ได้ เออคันว่าล่างออกไปแล้ว แล้วก็สี่เก้า สองเก้า ศูนย์เก้า
โอ้ถ้าถ้ามาตามสูตรมันสิมาแบบนี้แม่นบ่ครับ
มันสิมาจังซี่ ถ้าหากว่านี่คือตัวเด่นคือหาเก้าในละล่าง ล่างหาเก้าเด้อ ตัวเด่นล่างหาเก้า
เด่นเลยเพราะพระ
ล่างห้าเก้า
แมน
อาจารย์เขียนให้นะครับเขียนหาเก้าไว้ข้างใต้ให้นะครับ
ตัว เออหาเก้าเนาะเพิ่มลงมาอีกแล้วเนาะ
ครับตัวเด่น
ค่ะเพิ่มเลยค่ะ
เออห้าเก้าเป็นตัวเด่นเด้อนี่เด้อ
เลยครับ ขีดเส้นใต้ให้พร้อมครับผม
เออห้าเก้าตัวเด่น
ขีดเส้นใต้ให้นำนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เขียนไว้น้ำโหลดเนาะ
ครับผม
ห้าเก้าอืม คือตัวนี้ เนาะ ตัวเด่น
บนล่างเลย
อืมบนล่าง ตัวที่สอง ห้าแปด
แล้วนี่ตัวเด่นมันบ่ครับนี่
ตัวเด่นห้าเจ็ด ตัวเด่น
โอ้ครับครับ
เออ ด้านนี้ด้านเก้า เป็นหลักหน่วย แปดเก้า
อันนี้เด่นสุดๆเลยมันบ่ครับแปดเก้า
เออ แปดเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้า แม่นถึงว่าเพิ่นออกไปแล้วก็สร้างซื้อไปใส่ตัวอื่นนำเนี่ยเป็นตัวเด่น
อ๋อมันเป็นตัวเด่นมันเนาะเป็นตัวพระเอกอยู่นี่
เออมีแค่นี้ คือเลขนี่นี่คือเลขคำนวณในงวดนี้นะ เออเลขคำนวณในงวดนี้ จะมีกัน แค่นี้แหละจับคู่กันออกมาแล้วมันจะมี หกคู่ หกคู่ก็คือตัวเก่าเป็นตัวเด่นใส่น้ำเป็นแล้วก็เป็นหกคู่นี่ก็หกคู่เออตัวเด่นใส่น้ำมันเลยเป็นหกคู่
ครับ
เออ
เลขสิบสองคู่
ในบนในล่าง แมน เอาตัวเด่นใส่น้ำ
ค่ะ
แล้วบาทนี้หลังจากนี้ไป
โอ้ยพอหอกมาหอด
โอ้โหก็มาตนา
หลังจากนี้หลังจากเลขคำนวณเอาเอาเบิดแล้วเนาะ
ครับผม
จ้าค่ะ
เออ แล้วบาทนี้จะเป็นเลขฝันเด้อบาทนี้เด้อ
เอาฟังความฝันคุณพ่อ
เออ
ฟังความฝัน
เลขฝันนี่ คือซื้อลอตเตอรี่มาแล้วห้าเก้า ซื้อมาแล้วห้าเก้าแล้วก็แปดเก้า
อืม
แล้วก็
อ๋อ
อ๋อที่ที่ลงทุนมาแล้ววันเถอะไป
แล้วก็ห้าเจ็ดที่ลงทุนมาแล้วเนาะเออมันจะมีแปดเก้าห้าเจ็ดห้าแปด
จ้า
ห้าเก้าเออที่ซื้อมาแล้วเด้อ
จ้า
ซื้อมาแล้ว
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
เออ
จ้า
ห้าเก้า แปดเก้า
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
ที่ซื้อมาแล้วเนาะ
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วบาทนี้มาฝันบาทนี้ฝันว่าไปจับปลา จับปลาคอปลาคอนี่เต้นขึ้นมาจากน้ำแล้ว เออหนีขึ้นมาจากน้ำแล้วมันจะมาบืนอยู่น้ำปลาหยางสิละ
จ้า
เลยเอาถงไผ่ถงไผ่เขียวถงไผ่ถงปุ๋ยเฮานี่แหละ
ค่ะ
ไผ่ ไปจับใส่จับตัวใดได้เบิดทุกตัวหนีบ่ได้จักตัวปลาคอ
ที่เต้นขึ้นมาแล้วจับได้สู้ตัว
แมน จับได้มีแต่ตัวซ้ำพี่บ่มีตัวน้อยคือหาคัดเอาแต่ตัวใหญ่ได้แต่ซ้ำพี่
โอ้ แสดงว่าฝันดีแม่นบ่นี่พ่อแก่น
โอ้อยู่แล้ว
กะกะคิดว่าฝันดีครับอยู่ แล้วบัดนี้จับใส่ถุงไผ่ตัวนี้ก็เต็มจับใส่ถุงไผ่ตัวนี้ก็เต็มตัวใดเต้นขึ้นมาจับได้เบิด อืมจับได้เหลือจากถุงไผ่สองถุง เห็นถุงปุ๋ยเลยจะจับยัดใส่ในถุงปุ๋ยก็ได้จนสิเต็มอีกถุงปุ๋ยน่ะปลาคอมีแต่ปลาคออย่างเดียวปลาอื่นบ่มีแก้มเลยแล้วกับปลาคอบ่ทันตายเด้ คันบ่ทันตายคือบ่มันศูนย์บ่มีศูนย์
อืม
เออบ่มีศูนย์
เลขว่ามีศูนย์มัน
ทั้งบ่มีหนึ่ง คือมันเต้นขึ้นนี้จากน้ำมาแล้ว
โอ
เออ้ขึ้นมาตั้งโคกแล้วเลข
อ๋อ เทิงบ่มีศูนย์เทิงบ่มีหนึ่งวันน่ะไปงวดนี่ครับ
แมนแมน แมนคือว่าหนึ่งปลาคอมันบ่ทันตายก็เลยคิดว่าบ่มีศูนย์ แล้วจับขึ้นไปแล้วแล้วเอาไปไว้ถึงเฮียน เอาไปไว้ถึงเฮียน แล้วบานมันเหลือถงมันเหลือถงไผ่มันเต็มหลายมันเลยโดดลงล่าง
ค่ะ
ก็ได้โดดลงน้ำแปวทิ่มขึ้นมาคือเก่าก็คิดว่าเลขบ่เป็นเลขล่าง
อืม
เออเพราะว่ามันโดดลงล่างมาแล้วแต่ว่าก็ยังทิ่มขึ้นมาข้างข้างถึงเฮียนอยู่
อ๋อ
ยังไปได้ขึ้นมาอยู่
เออยังได้กำขึ้นมากับบ่หนีลงน้ำได้ก็ไปกำขึ้นมาได้เบิดสุตัวเอามาก็เลยบอกว่า
อืม
เออเก็บใส่ถุงไว้ในเด้อผู้อยู่ทางเทิงเขาเก็บไว้ถ่ายอยู่แล้วเพราะว่าโยนขึ้นไปได้เพราะว่าที่ลงไปลงน้ำกับบ่อยมันลง
จ้า
ก็เลยคิดว่า ถ้าหากว่าเป็นเลขล่างก็คือเป็นตัวนี้ เออเด้อ คิดว่า
ห้าเก้า
หาเก้ามันบ่ครับ
เด้อคัน หาเก้า บาทนี้หลังจากหาเก้าไปแล้ว คิดว่าสิเป็นเลขบน เป็นเลขบนเนาะคันคือความฝันคันคือความฝันสิเป็นตีเป็นเลขบนเด้อบันเด้อ
ค่ะ จ้า
ตีเป็นเลขบนนี่ มือก็เป็นหา ปลาเป็นเจ็ดปลาคอเป็นเจ็ด คันหลังจากนั้นก็เป็นแปดไปได้แค่นี้ระวังปลาคอกับมือ ก็เลยจะตีว่า แปด ห้า เจ็ด
โอ้สามตัวเลยค่ะ
แปดห้า
สาม
เออ
เจ็ดค่ะพี่น้อง
ตัวเลยตัวนี้
แปดห้าเจ็ด
เพราะว่าเรามั่นใจว่ามันจะเป็นบน
อืม แล้วก็เป็นเจ็ด ห้า แปด
อืม อยู่นี่
มันตีไปได้ซ้ำนี่คันนี้คือในเมื่อว่าจับป่า
ค่ะ
อืมครับ
เออคืองวดที่แล้วว่าหันเก่าฝันว่าได้จับป่าจับปลาคอคือกัน
ครับผม
มันก็เลยออกเจ็ดหาเนาะ
ครับ
เออมันเป็นเลขหาบนก็ได้ว่าอยู่ว่าหาแล่นขึ้นบน
จ้า
หาไปคู่กับตัวใดเนาะก็ได้ว่าอยู่ แล้วบัดบัดได้แท้มันมาคู่กันกับเจ็ดมันป่าเป็นเจ็ดอืมก็ได้บอกอยู่ว่าหานี่ขึ้นบน
ครับ
มันบ่มาลาง
วันนี้กับปลาคือเก่ามีแต่ปลาคอ
งวดนี้ป่าคือเก่ามีแต่ปลาคอยางเก่า งวดว่าหันก็ไปซิดเบ็ดได้แต่ปลาคอคือกัน
จ้า
อืม
อืมก็ขึ้นบนมันก็เป็นเจ็ดหาบนเนาะงวดนี้ก็มั่นใจว่ามันจะขึ้นบนนี่เลขระหว่างหาเจ็ดหาแปดสิอยู่บนเด้อ
ครับ
เอาบาทนี้จับใส่สองตัว จับสองตัวให้
ห้าแปด ห้าเจ็ด
นี่คือซื้อไปเลือกบนเลยคันนี้จากไปหันก็มีตั้งแต่เจ็ดแปดเท่านั้นเออมันจะอยู่ในบริเวณป่า
คันนี้ไปสิมีเท่านั้น
เท่านี้
มีเท่านี้
สิ
เลขแต่ว่าสิเป็นคิดว่าต้องเป็นเลขบนเพราะว่าแม้แต่ตกลงรางก็ยังถิ่มไปทั้งเฮียน
ครับผม
คือเก่า มันก็ต้องเป็นเลขบน
นี่ชุดนี้
นี่คือชุดที่ความฝัน
จ้า
ฝันงวดนี้
มันเลยไปตรงกันกับที่คุณพ่อเฮ็ดไว้
แมนเลขมันเลขเข้ากันกับเลขคำนวณมา
จับคู่ไว้ คำนวณไว้
เลขคำนวณมาก็ต้องจับไว้แล้ววงกลมไว้แล้วจังสี่ละ จังมาฝันแล้วก็ไปซื้อแล้วเลยมาฝันว่าก็เลยมาตีความหมายออกมาว่าจังซี่ หลังจากขึ้นรุ่นมาเลยฝันว่างูตัวหนึ่งมันจะไปเข้าในหลืบไม้
จ้ะ
มันเห็นแต่หางมัน ก็เลยเอาไม้น้อยๆไปแตะใส่หางมันคิดออกมามันสามารถออกมาได้ทั้งโตทั้งที่ว่าไม้น้อยๆบุคคลสิออกมาเด้ ไม้น้อยๆเอาไป
อ๋อ
ไปคิดเคลียร์ออกมา
เออเออเอาไปเน้นใส่ เลยหางมันไปจังน้อยเลยยับเข้าไปนั่นเลยจังน้อย ขูดออกมาสิมันก็ลุยออกมาเบิดทั้งตัวมัน แล้วหัวมันสิมางกตอดคนมันก็อ้าปากใส่คนแต่มันบ่ได้ตอดแต่ก็เลยกำเอาหางมันไว้หัวมันก็งกงกงกมาหาคนอยู่ก็ถือว่าเกล็ดนี่หนีไปใส่บ่ได้คือกำอยู่แล้ว อืม
อืม
จ้าจ้า
เออมือก็เป็นหา หางก็หางก็เป็นหาคือเก่าเพราะว่ากำหางมันดึงมา กำไว้กำหางมันไว้ตัวมันก็งกงกมาหาคนแต่มันก็บ่ตอด ก็เลยคิดว่ามั่นใจที่สุดคือห้าเจ็ดนี่แหละห้าเจ็ดนี่แหละมั่นใจคักอีหลี
มั่นใจครั้งที่สุดบ่ครับ
มันแมนตัวตัวต่อไปก็มันหาแปดนี่แหละคู่กันนี่แหละในในนี่แหละมันเป็นตัวเด่นให้เลยแหละ
ห้าเจ็ดห้าแปดครับ
ระหว่างหาเจ็ดกับหาแปดงวดนี้เด้อ
ห้าเจ็ดห้าแปด
อ่า ขั้นเพิ่น สิให้โชคให้หมานสิให้ร่ำให้รวยอีหลีเพิ่นต้องออกหาเจ็ดหาแปดนี่แหละอยู่นี่แหละสองคู่นี่แหละ ความมั่นใจ
ครับ
ผู้ที่ฝันเนาะ
มั่นใจห้าเจ็ดห้าแปดนี่มั่นใจที่สุดเนาะ
ครับ มั่นใจอีหลี
โอ้ที่
ห้าแปดนี่ก็ตัวเด่นที่สุดคือว่าป่าก็ต้องเป็นแปดบ่แปดกับเจ็ดมีสองอย่าง เออก็ตีไว้ว่าหาเจ็ดก็หาแปด ระหว่างสองสองตัวนี่แหละ และถ้าหานี่ทิมบ่ได้ต้องต้องมาคู่กันกับหมู่นี่แหละ
เพราะว่ามือจับ
เออมือจับ มือกำปลา จับได้เบิดทุกตัวนี้บ่ได้จักตัว ปลาคอบ่ทันตาย
เต้นขึ้นมาตัวใดก็จับได้หมด
จับได้เบิดปลาอยู่น้ำปลาหยางสิละมันหนีมาจากน้ำขึ้นมาจากน้ำแล้วมันสิบืนไปทั้งเงินเลยกำมาเบิด บ่มีผู้ใดได้มีแต่ผมได้ผู้เดียวปลาอยู่นั่น
อืม
ผู้ใดมากกับบ่ได้จักคนมีแต่ผมมีแต่ว่าโอ้ยเก็บเอาก้อนกันเบิดเนาะเขาวางสินะเออก็เอาแล้วเพราะว่ามาพอก้อนหมูเด้
ครับ
โอ้เอาก้อน
อืม
อืมค่ะ
หมู่
แม่นก็เลยเลยว่า
ได้ก้อนหมู่
คิดว่างวดนี้นี่ ความในความมั่นใจนี่ว่าเลขนี่สิบ่หนีนี่
ห้าแปดห้าเจ็ดเนาะค่ะ
สิอยู่นี่แหละ เออสิอยู่นี่แหละ
เจ็ดแปด
เออเจ็ดแปด
แต่ที่คุณพ่อซื้อไว้แล้วซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วจะมีห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าแล้วก็แปดเก้า
เออแล้วก็ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้า นั่นแหละที่ซื้อไว้แล้วก็มาฝันวางสิแหละมาฝันวางสิก็เลยมาตีความหมายออกสิว่าเลขเลขนี้คันเป็นปลาข้อนี่ต้องเป็นเจ็ดเป็นแปดเท่านั้น
ก็เลยได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวประกอบมันก็มีหาตัวนี้คือเป็นหลักสิบมาอยู่แล้วก็เลยนี่แหละมาใส่กันเพราะว่ากระเด็กลงไปกำเอา
จ้ะ
กำป่ามือก็หาอยู่แล้วก็เลยว่าแมนแล้วงูที่เขาในหลืบไม้ก็ไปเอาไม้คิดออกมาแล้วก็ก็ไปกำเอาหางมันหางก็เป็นหาคือเก่า
ค่ะ ก็ออกมาแบบง่าย
มือก็หาคือเก่า ออกมาแบบง่ายก็เป็นตัวงูออกมาแล้วก็มันก็บ่ได้มาตอดคนหรอกแต่มันก็งกหน้าเขามาหาคน อ้าปากใส่คนแต่มันบ่ตอด ก็เลยคิดว่ากำอยู่แล้ว นะในในความฝันเนาะ เอา มีแค่นี้แหละ
ครับก็
ให้เอาไปพิจารณาลองมือเด้อ
ค่ะ
ๆค่ะก็มีหยังสิฝาก
เออ
เอฟ ซี บ่ค่ะคุณพ่อ
เออเอาขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนจงให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง นอนหลับก็ให้ฝันดีให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันเด้อวัดเฮายังขาด แต่ตุปัจจัยหลายอันหลายอย่างอยู่ ซอยเล็กซอยน้อยให้ว่าน้ำน้อยคอยไหล มาเล็กมาน้อยก็ดีเบิดขอจงให้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู้กระเป๋าเสียกระเป๋าผ่าของคุณพ่อคุณแม่ อย่าได้ขาดให้เป็นทั้งน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทาง ให้อยู่ทั้งกินท่านทุกวันบ่มีเว้นขอให้ได้ปานะสุขังอีทั้งสัพพตังสิทธิวิโมลังโหตุ ให้ได้ปานะสุขังอีทั้งสัมปตังสิทธิวิโมลังโหตุ ปานะสุขังอีทั้งสัมปตังสิทธิวิโมลังโหตุสาธุสาธุ
ส
สา
สาธ
าธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ุสาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะขอบคุณพ่อแกน
ธุ
โชคมัน
เดอร์ค่ะ ที่
ครับขอบคุณ
ร่ำรวยสุข
แบ่งปันตัวเลขแนว
หลายๆเด้อ
คนเด้อ
ทางใน
ครับที่มาให้
ครับ
งวดวัน
แนวทาง
ครับครับ
ที่สิบหกกันยายนนะคะ
ครับ
เอาให้ร่ำรวยสุขุ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุขคนสาธุ ได้ไปเมื่อนี่ไก่โศกให้มันร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อจะให้มีคนหน่อยหนาตำตา
สาธุสาธุ
ให้มีแต่ความสุขความ
สาธุ
สาธุ
สาธ
สบายใจ
ุ